มีเณรบางรูปพอยามฤดูฝนเสียงกบเสียงเขียดร้องก็เอาแล้ว
ทำไม
หนีเจ้าอาวาสออกไปจับเขียดกันสองสามรูป
ออกไปจับเขียดจับกบ
ออกไปจับเขียดจับกบเพราะนาครู้ไหมว่าขนาดเขียดกบมันยังรักชีวิตของมัน
มันรักชีวิตยังไง
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
เอาอาจารย์นั่นแหละเป็นผู้เริ่มก่อนแล้วให้ผมเล่ายังไงเล่า อะไรนะอะไร กบเขียดมันยังรักชีวิตมันยังไรแบบไหน
เอาอาจารย์ไม่เล่าจริงเหรอ
ไม่เล่าแล้วเอาท่านเล่าสิผมจะได้ฟังด้วย
รู้สึกท่านตื่นเต้นนะวันนี้
ไม่ตื่นไม่เต้นแล้วจะเนี่ยนั่งเต้นอยู่นี่
จะได้เต้นจริงอะนะ
เอาว่าไป
เณรไอ้พระนาคฟังไว้แล้วพระนาคเราบวชเป็นสามเณรและเราต้องรักษาศีลอยู่ในพระธรรมวินัยไม่ใช่เจ้าอาวาสนอนหลับฝนตกกบเขียดร้องพากันแอบไปจับกบจับเขียดมาผัดเผ็ดกิน เนี่ยไม่ต้องหัวเราะนาค ทำไมเคยทำเหรอ ฮะ
เนี่ยกำลังที่จะปลูกฝังให้พ่อนาคนั้นได้ตระหนักรู้
ว่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยยังรักชีวิตของมันยามเข้าฤดูฝนฝนมันก็ตกจากฤดูแล้งมานานกบเขียดอึ่งอ่างมาจำศีล
ครับ
นาคฟังไว้ให้ดีนะนาคนะพอฝนมันเริ่มจะตกน้ำมันเริ่มจะนองอึ่งอ่างก็เริ่มออกมาหากิน
อ๋ออึ่งอ่างออกมา
อึ่งอ่างออกมาหากินด้วยความที่อดอยากมานานจำศีลมาตั้งหลายเดือน
ครับ
พอน้ำมาทันทีอึ่งอ่างจึงออกมาเรียกพรรคพวกของตนว่า
ร้องว่ายังไง
น้อง
อะไรนะ
น้อง
อ๋ออึ่งอ่างมันร้องอย่างนั้นเหรอ
น้อง
อ๋อ ทำไมมันร้องอย่างนั้นเล่า
มันบอกว่ามีหนองน้ำแล้ว
อ๋อมันบอกพวกพ้องพี่น้องอึ่ง
ครับบอกพวกพ้องพี่น้องเอิงว่าน้อง
อ๋อ
ไอตัวแรกพอบอกดังเท่านั้นตัวที่สองพอได้ยินเพื่อนบอกว่าหนองมาแล้วก็เลยถามย้ำอีกทีนึง
ถามยังว่ายังไง
นาย
อ๋อ มีบอกว่าน้องอีกตัวหนึ่งถามว่านาย
ก็มันไม่เห็น
อ๋อยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นตัวหนึ่งเจอหนองอีกตัวหนึ่งก็เลยถามว่าอยู่ไหน
อ๋อตกลงสองตัวนี้มันร้องประสานกัน
น้อง
นาย
น้อง
นาย
โอ้ยมันมากันหลายตัวที่ดังระงมทุ่ง
หลายตัวก็ ทีนี้ก็ร้องระงุ่มระง่ำไปทั้งท้องทุ่งนาเลย
ครับทีนี้เณรก็เพิ่งบวชได้ไม่กี่วันเนาะ
ครับ
นัดกันพาตะข้องพาฉมวกเขาจะหากบหาเขียด
ได้
โอ้ยเณรเดินไปพอดีทีเนี้ย
ทำไม
ยิงกบมันได้ยินเสียอาจารย์
อ๋อกบ
ครับ
อ๋อกบกบอ๋อมีเกี่ยวข้องกับกบด้วย
อ้าวมีอึ่งอ่างมีกบกบได้ยินเสียงอึ่งอ่างบอกว่าหนองมากบก็เริ่มออกมาเหมือนกัน
อ๋อมันก็ ทำไงแล้ว
กบก็เริ่มออกมาหากินเหมือนกันแต่พอดี
อ๋อ
เณรนี่ส่องไฟฉายไปโดนตากบ
อ๋อแล้วกบทำไง
กบพอเห็นไฟมาอย่างนี้รู้ว่าภัยจะมาถึงตัวด้วยความรักตัวกลัวตายจึงบอกเพื่อน
บอกว่ายังไง
หลบ
มันบอกว่ายังไงนะ
หลบ
โอ้โอ้โอ้มันพูดภาษาคนได้ด้วย
ครับมันบอกว่าหลบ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 
โอ้แล้วพอหลายตัวเขาแล้ว
หลบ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 
หลบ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 โอ้โหหลบกันทั้งทุ่งนาเลย
หลบกันทั้งทุ่งนา
แล้ว
รอบนั้น
ทีนี้เป็นไง
เมื่อสามเณรเดินไปกันสองสามรอบ
ก็ไม่ได้กบ
ก็ไม่ได้กบทีนี้เขียดมันก็ตกใจเหมือนกันพอรู้
โอ้เขียดออกมาด้วย
กบมันบอกว่าหลบเขียดก็เลยต้องบอกเพื่อนมันด้วย
เขียดบอกเพื่อนว่าไง
แอบ
แอบโอ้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 ยวงกันด้วย
แอบ
ผมเพิ่งรู้นะว่าเขียดกบนั้นพูดภาษาคนได้ด้วยนะ
เอาก็พูดภาษาคนรู้เรื่อง
อ๋อบอกว่าแอบ
แอบ
แล้วกี่ตัวแล้ว
อ๋อมันหลายตัวร้องระงมทุ่งเลย
เอาตัวแรกลองร้องดูสิ
แอบ
แอบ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 
อาจารย์ วันนี้เราจะเป็นกบเป็นเขียดใช่ไหม
ท่านนี่อยู่เป็นพระดีๆไม่ชอบนะ
ทำไมจะให้ผมเป็น
ชอบเป็นกบเป็นอึ่งเป็นเขียดเนาะ
เอาก็เป็นให้หน้าก็ได้ฟังหน่อย
เดี๋ยวเอานี่ทำให้ตื่นนะอย่าง่วง เอาเข้าสู่ในเรื่องของการบวชนาคกันก่อน
พระอาจารย์
ครับ
บวชนาคมันดียังไง
ก็มันดีนะสิ เพราะว่าเราจะได้ เข้าไป รักษาศีล
ครับ
ศีลก็จะทำให้กายวาจาของเราเป็นปกติ
ครับ
นั่นแหละครับเพราะปกติแบบไหนยังไงล่ะก็เพราะว่าปกติอยู่บ้านบางทีเราเผลอก็ไปฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ตีหมาตีแมวบ้างบางทีตีหมาถึงกับตาย
โอ้ตีหมาตาย
ตีแมวบางทีก็ขาหักถึงบางทีก็ตาย
ไม่ได้เขาบอกตีหมาเดี๋ยวนี้ติดคุกนะอาจารย์โดนปรับตั้ง 20,000
นั่น ก็ใช่เลยเขาบอกว่าตีหมากับตีเมียตีเมียดีกว่า
ตีเมียเสียค่าปรับแค่500ตีหมาเสียตั้ง20,000เมียก็ต้องยอมทนให้ผัวตี
นั่นเลยระวังให้ดีนะโยมเป็นเมียทั้งหลายนั่น
ทำไม
เขาบางทีโยมเขาอัดอั้นตันใจกับหมาบางทีระบายออกกับเมียก็ได้ <laughs> ก็บอกแล้วตีหมาเสีย20,000น่ะ
อาจารย์นี่จะทำให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันอยู่เรื่อย
นั่นเอานอกเรื่องไปเอาพระอาจารย์
ครับครับ
ก็นั่นแหละบอกแล้วว่าศีลน่ะจะทำรักษาให้พ่อนาคนะพอบวชเข้ามาเมื่อบรรพชาขึ้นเป็นสามเณรแล้วเนี่ย
ครับครับ
ศีลเนี่ยต้องรักษาเมื่อรักษาศีลศีลก็รักษาเรา
ครับเมื่อรักษาศีลศีลก็รักษาเรา
ไม่ให้เราประพฤติชั่วด้วยกายและวาจา
แล้วก็ใจ
ใจด้วย
เขาบอกว่าศีลเป็นสะพาน ทานเป็นเสบียงภาวนาเป็นแสงตะเกียงนำทางสู่ชีวิตและนิพพาน
ครับนี่สามอย่างนี้ก็เรียก
การ
ทานศีลภาวนา
เดี๋ยวอาจารย์
ครับ
โยมข้างหลังยังหัวเราะไม่เสร็จเลย
อ๋อ
ยังค้างกันอยู่เลย
ก็ยังค้างกันอยู่
ครับสงสัยเรื่องกบและเขียดยังไม่จบ
อ๋อยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เทศมหาชาติก็จะต่อให้โยม
เณรบวช10 วันลูกเอ๋ยพยายามนะลูกนะให้ศีลให้พรลูกต้องว่าให้เป็นนะลูกนะให้ศีลให้พรโยมให้บวชเข้ามาแล้วปัจเจเวกลูกต้องให้เป็น
ซ้อมให้ศีล ครับ
อย่าให้เหมือนพระรูปหนึ่งนะลูกนะที่อยู่ทางซ้ายมือพระอาจารย์
ทางไหนนะ
ทางซ้ายมือพระอาจารย์
ทางซ้ายมือผมก็ไม่มีใครแล้ว
ลูกอย่าให้เป็นแบบนั้นนะ
ทำไมแล้ว
คือวันนั้นมีโยมมาถวายสังฆทานแกเพิ่งบวช
จะนินทาอะไร
ทีนี้โยมรู้ไหมว่าพอแกเพิ่งบวชได้3 วันใช่ไหมเจ้าวาดเขาไม่อยู่วัด แกก็เลยโยมบอกว่าจะมาทำบุญวันเกิดหน่อยหลวงพี่เห็นหน้าตาแก่ๆก็นึกว่าเป็นเจ้าวาด เพิ่งบวชได้3 วันนะ ทีนี้แกก็บอกอ่ะด้วยความที่บวชมาเป็นพระแล้วอย่าให้ขัดศรัทธาโยมฉันรับสังฆทานก็ได้ แกก็เลยได้ทีขึ้นบนอาสนะนั่งโยมก็ถวายสังฆทานวันเกิดพาภัตตาหารมาอย่างดีอาหารอย่างดีบอกว่าอุ้ยแม่ฉันชอบแล้วแม่ฉันเสียไปตั้งนานแล้วจัดปิ่นโตมาอย่างดีถวายปึ้งรับพร แกก็บอกว่าตั้งใจรับพรนะโยมด้วยความที่เป็นพระเนาะมาตรฐานดียกตาลปัตรตั้ง อ่ะโยม <coughs> ตั้งใจรับพรนะโยมนะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปปาทวยธัมมิโน อุปปจิตตวานิรุชันติเตเอสังวูปะสโมสุโคโอ
นี่ท่าน ไอ้นั่นมันบังสกุล โอ้โห
แล้วทำไมท่านไม่ให้พรโยมอย่างนั้นแล้ว
เอาก็จำไม่ได้บวชใหม่นี่
จำไว้นะพ่อนาค
บวชใหม่แล้วฉันจะเพิ่งจะไปจำอะไรได้ยังไม่ได้อ่านหนังสือยังไม่ครบเลย
พ่อนาคจำไว้บ้างบทเข้ามาลูกเอ๋ยปัจเจเบกก็ต้องเป็นนะลูกนะให้ศีลให้พรลูกต้องได้
ให้พรก็ต้องเป็น ให้พรก็ต้องได้
ครับ
ว่าบทไหนให้พรบทไหนให้ศีล
ครับ
บทไหนปัจจเวกพิจารณาบิณฑบาตอาหารเนี่ย บทไหนพิจารณาเสนาสนะ
ครับ
บทไหนพิจารณา
ยารักษาโรค
กีฬายารักษาโรค
ครับครับ อุ้ยลมแรง
ไตรจีวรเนี่ยพิจารณา ผ้านุ่งผ้าห่มหรือว่าไตรจีวรนะ
ครับครับ
บทพวกนี้ต่อไป วันนี้นาคไม่ใช่เฉพาะจะบวชเณรอย่างเดียวนะ
ครับ
มีบวชพระด้วย
อ๋อต้องบวชพระด้วย
ครับมีบวชพระ
อายุกี่ปีอาจารย์บวชพระ
บวชพระก็20ที่พระอาจารย์
20 ปีบวชพระ
ครบ 20 ปีบริบูรณ์
ครับ
ครับนั่นแหละ
ถ้าอายุไม่ถึงนี่ได้แค่สามเณร
สามเณร
ครับถ้าอายุมากกว่า20อาจารย์
ถามช่างงงเลย ก็บวชพระเลยพระอาจารย์
นึกว่าบวชพ่อหลวง
แต่มีนะโยมนะ บวชเป็นสามเณรก่อน ทุกรูปต้องบวชเป็นสามเณรก่อน
ไม่ใช่บวชทีเดียวจะเป็นพระทีเดียว
อยู่ๆจะอยู่ก็เป็น
ไม่ได้
พระเลยไม่ใช่นะโยมนะอย่าเข้าใจผิดพอ 20หรืออายุ30ปั๊บบวชพระเลยมันต้องบรรพชาก่อนอุปสมบทใช่ไหมอาจารย์
ครับ บรรพชารับศีล10ก่อนที่จะได้เป็นพระภิกษุ
ใช่ ใช่ นี่ต้องเข้าใจอย่างนี้